สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจนะคะ วันนี้นะคะแจนมารีวิวท่ามกลางพายุเลยค่ะ วันนี้นะคะพามาชมตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ตัวที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้นะคะ หนึ่งสองเก้าเก้า นะคะทยอยลงมาแล้วค่ะ ตัวนี้แจนพามาดูตัวท็อปนะคะ หนึ่งสองเก้าเก้า ขับ สี่ นะคะ เป็น Wildtrak นั่นเอง เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะว่า Wildtrak ขับ สี่ เนี่ยแต่งอะไรไปบ้างหล่อๆเลยค่ะ มาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัว Wildtrak หนึ่งสองเก้าเก้า สีดำนะคะ แต่งอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากนะคะกระจังหน้านะคะที่เป็นแบบ Raptor นะคะ ตัวนี้นะคะพิเศษตรงที่ทำสัญลักษณ์ FORD นะคะ เป็นแบบเงาเงามันเลยค่ะ เป็น FORD แบบไม่ด้านนั่นเองนะคะ ลูกค้าชอบแบบดำเงานั่นเองนะคะ และสติกเกอร์ค่ะ ในส่วนของนี้นะคะมีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ปกตินะเห็นข้างเดียวเนาะตรงนี้นะคะ เอาเป็นสติกเกอร์ที่เป็นสีเทาอ่อนนะคะ และทำสองฝั่งเลยเพื่อความสมดุลนะคะ และขาดไม่ได้ค่ะ ไฟนะคะ ไฟสิว สามจุดนะคะ เป็น แอล อี ดี สีส้มนั่นเองค่ะ ล้อมากับตัวไฟพิเศษตัวนี้เลยนะคะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ Matrix แอล อี ดี นะคะ เป็นลูกแก้ว สอง จุดแบบนี้ ตัวนี้นะคะ พิเศษตรงที่เขาทำเป็นตาแดงนั่นเองค่ะทำเป็นไฟสีแดงนะคะ โดดเด่นค่ะไม่เหมือนใครเลย และใส่ครอบไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ มาในส่วนของด้านล่างนะคะ แท้งของเราแคล้งของเรานะคะ จะเป็นตัว Y ค่ะ ตัวแต่งเพิ่มนะคะ ลูกค้านะคะทำเป็นสีดำนั่นเองค่ะ เป็น Y นะคะ ชุดแต่ง Y ล้อมากับตัวนี้เลยค่ะ ชุดเดียวกันเลยนะคะ จะมีซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ จะเป็น Wild แบบนี้เลย ซุ้มล้อจะเป็นดำด้านนะคะ แบบนี้เลยค่ะ และในส่วนของด้านล่างนะคะ พี่ๆดูเปลี่ยนปีกนกนะคะ เพื่อความขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนะคะ และยางนะคะ เปลี่ยนเป็น mud terrain เลยค่ะ ลูกค้านะคะที่ต้องการแบบลุยตะลุยบุกนะคะ สามารถขับได้นะคะ ทั้ง on road off road เนี่ย แต่ว่าถ้าสมมติเป็น off road เนี่ยก็จะดียิ่งขึ้นนะคะ มันตะกุยได้ดีค่ะ และตัวตัวตัวของยางนะคะ สเปคเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ในส่วนของแม็กเนี่ยก็จะอยู่ที่ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ แม็กใหญ่ๆแบบนี้เลย จะมีในส่วนของหมุดสีเงินนะคะ รอบตัวแม็ก ออฟเซ็ตเขานะคะ จะลบ สี่สิบสี่ นะคะ จะลึกไปแบบเป็นคืบแบบนี้เลย และจะยื่นออกมาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ใส่ซุ้มล้อนะคะ เราจะรู้สึกว่ายางมันล้นออกมาเยอะเกินค่ะ แต่ถ้าใส่ซุ้มล้อมันก็จะล้นออกมานิดหน่อยค่ะ ตัวแม็กนะคะ จะเป็นลายแบบสีเงินตัดกับสีดำนั่นเองค่ะ เป็น B Protect นะคะ ถ้าพี่ชอบแบบนี้นะคะ ยางแบบ Block Tag Mud Terrain นะคะ ก็แคปมาได้เลยนะคะ เป็น เอ่อ Alivo ค่ะ เท่มากๆเลยค่ะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้ Wildtrak นะคะ ลูกค้าทำแบบ rack หลังคาเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ ติดคิ้วกันสาดเรียบร้อยแล้ว ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ และติดครอบมือจับกันเล็บกันรอยเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ กาบข้างเนี่ยลูกค้าโดยปกติติดเป็นสติกเกอร์ ลูกค้าท่านนี้ติดเป็นแบบกาบแบบมีมิติแบบนี้เลยนะคะ เป็นพลาสติกนะคะ อ่าติดเข้าไปแบบนี้เลยก็จะมีความมีมิติแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้น พร้อมกับนะคะ เปลี่ยนในส่วนของบันไดข้างนั่นเองเป็น Hamer แข็งแรงมากๆ ชุดนี้นะคะเป็นชุดรุ่น Shadow นะคะ มีไฟส่องสว่างตอนกลางคืน ถ้าเราเปิดประตูนะคะ ก็จะเห็นไฟส่องสว่างส่องด้านล่าง พร้อมกับนะคะ ถ้าเป็น Hamer แท้ก็จะเป็นในส่วนของมีบาร์โค้ดเนี่ยบอกรุ่นบอกซีรีส์ให้ด้วยค่ะ ตัวนี้หนาสามมิลนะคะ ไม่เป็นสนิมค่ะ และแข็งแรงมาก แล้วมาดูในส่วนของอุ้ยตอนนี้แจนจะปลิวแล้วค่ะพี่ๆ นี่มีซับแทงด้วยข้างหลังนะคะ ปรับระดับนะคะ ของโช้คได้ แปด ระดับทีเดียวเชียว สามารถปรับได้ ตาม ถนน ที่ลูกค้าขับไปนะคะ ตามสภาพถนนที่ลูกค้าขับได้เลยค่ะ จะปรับขึ้นนะคะ ปรับลงสูงต่ำปรับระดับได้ถึง แปด ระดับเลยค่ะ ลูกค้าจะเน้นแบบลุยๆนะคะ ถ้าเป็นยาง mud terrain แบบนี้แล้วก็สามารถที่จะปรับซับแท้งแบบนี้ค่ะ ก็สำหรับลูกค้าที่แบบไปขับตะลุยจริงๆแหละ เพราะว่าขับสี่ด้วย และในส่วนของด้านข้างด้านหลังเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ติดครอบไฟหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กาบหลังนะคะ เป็นแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบใหญ่ๆไปเลย สไตล์อเมริกานะคะ F O R D ของลูกค้าเนี่ยก็จะใช้เหมือนตัวข้างหน้าเลยที่เป็นสีดำนะคะ ดำเงาเวาแบบนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้ติดแบบ เว้าโลโก้นั่นเองนะคะ พร้อมกับ Ranger นะคะ ติดนูนออกมาแบบนี้เป็นพลาสติกนะคะ เป็นเรซินนะคะ ซึ่งทำให้รถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ล้อมากับตัวนี้เลย อ่าและบันไดท้ายนะคะ กันชนท้ายของเราก็เป็นคู่ตัวโรงงานแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างด้านนี้นะคะ ก็จะติดในส่วนของครอบถังน้ำมันด้วยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ชุด Wild นะคะ จะเหมือน Raptor ที่สุด และตัวนี้นะคะ จะมีระบบที่เป็น สี่คูณสี่ เหมาะสำหรับขับแบบลุยๆเลยค่ะ ถ้าพี่ๆนะคะ ท่านไหนที่ทำงานหรือว่าลุยในสถานที่ต่างๆที่ไม่ใช่ on road ธรรมดาเนาะก็สามารถที่จะถามนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับตัวนี้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แป หนึ่งแปดสองหกสองหกสองสาม นะคะอ่าวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ต้องหนีพายุแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีรถคันไหนนะคะ ที่พี่ๆชอบลูกค้าแคปรูปมาให้แจนนะคะ เดี๋ยวแจนดูให้เป็นพิเศษเลยค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณที่รับชมค่ะ และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แจนจะได้หาคลิปนะคะรถหล่อๆนะคะ มาให้พี่ๆชมกันอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย